คลิปสอนดัดลวดตัวหนอนเป็นน้องแมงกะพรุนมาแล้วค่ะ English subtitles are available in our YouTube channel. เดี๋ยวเริ่มเลยนะ เบิกตัวลวดตัวหนอนที่จะใช้ในการดัดแมงกะพรุนวันนี้เริ่มจากเอาลวดตัวหนอนความยาวครึ่งเส้นหรือว่า 15 เซนนะคะ เอามาพับแบ่งครึ่งแบบนี้ แล้วก็เอาปลายข้างซ้ายนะคะ พับลงมาตรงกลาง แล้วก็บิดให้แน่นนะคะ แล้วก็เอาปลายข้างขวาพับมาตรงกลางเหมือนกัน แล้วก็บิดให้แน่น มันจะได้ออกมาเป็นรูปทรงคล้ายหัวใจแบบนี้เลยค่ะทำหัวใจแบบนี้ 6 ชิ้นนะคะ มันจะเรียงกันได้เป็นทรงกลมค่ะ หยิบหัวใจมาทีละชิ้นนะคะ แล้วดัดให้มันโค้งแบบนี้ค่ะ จากนั้นเอาหัวใจโค้งทั้ง 6 ชิ้นนะคะ มาทากาวประกอบกันได้เป็นทรงโดมแมงกะพรุนแบบนี้เลยค่ะ เอาลวดมาอีกชิ้นนะคะ ดัดเป็นทรงกลม ทาบให้มันพอดีกับขนาดข้างในวงของโดมหัวแมงกะพรุน จากนั้นทากาวแล้วติดวงนี้เข้าไปในโดมเพื่อความแข็งแรง ออกมาเป็นแบบนี้ ต่อมาทำเส้นหนวดเดี๋ยวเอาลวดความยาว 10 เซนมาดัดเป็นเส้นซิกแซกแบบนี้ ทากาวแล้วก็ติดเข้าไปในโดมแมงกะพรุน ติดห่วงคล้องโซ่พวงกุญแจโดยใส่ห่วงเล็กเข้าไปในลวดตัวหนอน แล้วดัดลวดตัวหนอนเป็นทรง5แฉกแบบนี้ติดบนหัวแมงกะพรุน แล้วค่อยคล้องโซ่ไข่ปลากับห่วงที่เราติดไว้ ขั้นตอนสุดท้ายติดดวงตาในตำแหน่งที่ชอบเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะน้องแมงกะพรุนของเรา ใครสนใจชุดอุปกรณ์ Wander Warehouse มีขายชุดอุปกรณ์ครบพร้อมทำเลยนะคะ รายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่าง คลิกมาได้นะคะ